อ่าครับ ผมนาย Ekkawat jaiboon นะครับ รหัส ห้าหกห้า สองสามสอง ศูนย์หกศูนย์ สามแปด หก นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทบทวนเรื่อง ObjectLinkedList นะครับ เนื้อหาก็จะมี Introduction นะครับ Object Oriented Programming นะครับ Assembler นะครับ Accessible แล้วก็ Syntax Overloading Method นะครับ แล้วก็ Constructor Constructor กับ Deconstructor นะครับ แล้วก็มีเอ่อ Inheritance Over Overloading Overloading Method นะครับ แล้วก็ Virtual Function นะครับ แล้วก็ Sample นะครับ ก็เรามาดูเรื่อง Instruction ก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จบเรื่องโครงสร้างข้อมูลพื้นฐานไปแล้วนะครับ ก็ที่เราสไลด์ก่อนๆเขาก็จะมี array struct pointer นะครับ ฟังก์ชันครับ จากบทที่เราแล้วนะครับ เราได้รู้โปรแกรมของ linked list หลายๆชุดแล้วครับ ดังนั้นเราจะต้องเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเพื่อการรวบรวมโค้ดนั้นเป็นก้อนๆนะครับ เพื่อทำงานอะไรบางอย่างมาอยู่ในโครงสร้างเดียวกันนะครับ โปรแกรมที่เราเขียนเขียนกันเป็นปกตินะครับ เรียกการเขียนโปรแกรมเชิงโครงสร้างนะครับ แต่เหนือโปรแกรมเชิงโครงสร้างนะครับ ก็คือการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนั่นเองนะครับ Object Oriented Programming นะครับ ก็มีชื่อเรียกย่อยๆว่า โอ โอ พี นะครับ ก็มีคุณลักษณะสามอย่างนะครับ ก็คือการบรรจุรวม การสืบทอด แล้วก็ฟังก์ชันเสมือนนะครับ การบรรจุรวมเนี่ยครับ คือการรวมตัวแปรฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับ เข้ามาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มๆนะครับ เราเรียกว่าคลาสนะครับ ส่วนตัวแปรนะครับ จะเอามาจะเรียกว่า property นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ จะเรียกว่า method นะครับ มันก็เหมือนคล้ายๆ struct คล้ายๆการสร้าง struct อะครับ แต่เพียงแต่ว่าเรามีฟังก์ชันเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ มารวมอยู่ในคลาสเดียวกันนะครับ อ่าสองการสืบทอดนะครับ ก็จะมีคลาสแม่คลาสลูกนะครับ เพิ่มเติมคุณสมบัติบางอย่างต่อไปอีกได้อีกนะฮะสามนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันเสมือนครับ เป็นเหมือนการแปลงกายโดยวัตถุนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับ ก็เรียกก็เรียกว่า polymorphism นะฮะ ต่อไปเรามาดู accessible อ่าครับ ก็จะมีเป็นระดับ public นะครับ ก็คือการเข้าถึงแบบสาธารณะ ก็คือทุกคนสามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะมีแบบอ่า private นะครับ ก็คือส่วนตัวครับ ใช้ได้เฉพาะคลาสของตัวเองเท่านั้นครับ หรือก็จะมีอีกระดับหนึ่งก็คือ protect นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานได้ทั้งคลาสตัวเอง แล้วก็คลาสที่สืบทอดมันไปอีกทีหนึ่งครับ ก็คือคลาสแม่คลาสแม่คลาสลูกครับ สามารถใช้งานได้ครับอ่าเรามาดูรูปกันดีกว่าครับเนี่ยครับคลาสแม่ครับ ก็จะมี private protect public นะครับ ฟังก์ชันทั่วไปนะครับ สามารถใช้งาน public ได้ครับทั้งคลาสแม่คลาสลูกนะฮะแต่มาพอราคาลูกอ่ะก็สามารถใช้งาน public ของคลาสแม่ได้ แล้วก็สามารถใช้งานของ protect ของคลาสแม่ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดู syntax นะครับอ่าก็คือเนี่ยครับก็คือเราจะประกาศว่า class แล้วก็ชื่อของ class นะครับ จากนั้นก็ประกาศว่าเป็นจะเป็นตัวแปรแบบไหนครับ นี่แบบ public นะครับ ก็จะประกาศ float score มาครับ ประกาศตัวแปรต่างๆ ครับ ส่วนตรงนี้จะประกาศ method นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ที่เป็น prototype นั่นเองนะครับ อ่า นี่วิธีวิธีใช้นะครับ ก็จะเป็น void ชื่อของ class นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของฟังก์ชันนั่นเองครับ เนื่องจากว่า prototype เอาไว้ เนื่องจากว่าเรา prototype เอาไว้ ดังนั้นเราจึงมาเขียนรายละเอียดของฟังก์ชันแยกต่างหากอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งการเขียนรายละเอียดฟังก์ชันหรือ method นะครับ เราจะเรียกทีว่า implementation นะครับ คือการอธิบายรายละเอียดของ method นั่นเองนะ จุดสังเกตนะครับ this นะครับ มีความหมายว่าคลาสนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของคลาสนั้นๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเราเป็นตัวแทนของคลาสนั้นนะมันจึงสามารถเรียกใช้ property หรือว่า method ของคลาสได้ทั้งหมดเลยครับ เวลาอ้างอิงก็ this และใช้เครื่องหมายเป็นเป็นลูกศรนะครับครับ ตรงนี้นะครับคือ property ครับ ส่วนตรงนี้คือ argument ของ method นั่นเองนะจ๊ะนะครับอ่าเรามาดูใน main นะครับ ตอนนี้คือเรากำลังสร้างวัตถุจากคลาสอยู่นะครับ student yuri นะครับ จากนั้นก็เลือกใช้ method ได้เลยครับ yuri dot get score ครับ สิบ return ศูนย์นะหมายเหตุก็คือคำว่า yuri นะครับ จะเป็นตัวแทนของประเภท student นะครับ ซึ่งตัวแทนเนี้ยมีชื่อเรียกว่า object แต่บางตำราก็เรียกว่า instance นะครับ ซึ่งสามารถเรียกได้ทั้งสองกรณีนะครับผม อ่า ต่อไปเรามาดูเรื่อง overloading method นะครับ ก็คือ method ที่มีชื่อเหมือนกันอยู่ในคลาสเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันที่จำนวนพารามิเตอร์ที่รับจากภายนอกนั่นเองครับ อ่า มาดูตัวอย่างดีกว่าครับ จากโค้ดเนี่ย method จะชื่อเดียวกันนะครับ ชื่อ get score get score แต่พารามิเตอร์ที่รับมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับ นี่รับเป็น float score อันนี้เป็น int score float G P A นะครับ อันนี้รับ char sex float G P A int score ครับ ก็จากโค้ดนะครับ มีอยู่ สาม แบบนะครับ ชื่อเหมือนกันหมดเลย แต่พวกนี้ครับเขาจะเรียกว่า overloading method นะครับ แต่การใช้งานนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ มันข้อดีของมันก็คือจะเป็นการยืดหยุ่นของ method หรือฟังก์ชันนั้นนะครับ เหมือนแบบว่าชื่อเดียวแต่ทำงานได้หลากหลายอะไรเงี้ยครับ การเรียกใช้ก็ใช้ได้ปกติครับ มันจะตรวจสอบพารามิเตอร์เองครับ ว่าเราจะใช้งานกันแบบไหน ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแตกต่างกันตามที่ฟังก์ชันหรือ method ที่เราสร้างไว้อะครับ ถือว่าเป็นคุณคุณคุณสมบัติเด่นเลยก็ได้ว่าได้ครับของการเขียนโปรแกรมแบบเชิงวัตถุนั่นเองครับ ต่อไปมาดู constructor นะครับ กับ deconstructor นะครับ constructor นะครับ ก็คือ method เริ่มการทำงานของคลาส ซึ่งโดยทั่วไปนะครับ เอาไว้ใช้ในการกำหนดค่าเริ่มต้นของคลาสนะครับ ชื่อ method ก็จะเหมือนของคลาสเลย และไม่ต้องมีตามีการ return ค่าใด ๆ นะครับ ส่วน deconstruction constructor นะครับ คือ method ที่จะทำงานเมื่อเราจะทำลาย instance นั้นนะครับ ชื่อก็เหมือนคลาสครับ แต่จะมีเครื่องหมายเป็นตัวหนอนนำหน้าครับ เรามาดูการประกาศนะครับนะครับ ก็เป็น public เนี่ยนะครับ student ธรรมดาครับ ก็จะเป็น constructor ครับ ส่วนถ้ามีตัวหนอนอยู่ตรงเนี้ย ก็จะเป็น deconstructor ครับ อ่า มาดูเนี่ยครับ วิธีใช้งานนะครับ อ่า มาดูใน main นะครับ ทีแรกก็คือจองหนึ่งความจำให้ตัวแปร pointer yuri นะครับ จากนั้นก็ให้ yuri เนี่ย yuri score ครับพิมพ์ค่าออกมา จากนั้นก็ delete Yuri ทิ้งนะครับทำลายทำลาย instance ออกไปก็คือ จากฟังก์ชันเนี่ยครับ ถ้าเราลบไปแล้วครับ จะพิมพ์ตัวนี้ออกมา export class ต่อไปมาดูเรื่อง inheritance นะครับ มาดูโครงสร้างของมันนะครับ สมมุติเนี่ยครับว่าสิ่งมีชีวิตก็จะมีพืช มีสัตว์นะครับ และในพืชเนี่ยก็จะมีล้มลุก มียืนต้นในคน ในสัตว์เนี่ยจะมีคน มีนักเรียนนะครับ ก็เหมือนเป็นคลาสแม่คลาสลูกนะครับ ล้มลุกนี่ก็เป็นคลาสลูกของพืช พืชก็เป็นคลาสลูกของสิ่งมีชีวิตอีกทีหนึ่งครับ อ่า มาดูนี้นะครับ เราสร้าง method ไว้เป็น work นะครับ walk นะครับ เอาไว้เดินนะครับ อ่า แล้วก็มาดูใน method นะครับ ให้ตั้งชื่อ method ว่า human นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ว่า human walk นะครับ ส่วนใน class student human อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ในคลาสอีกคลาสหนึ่งนะครับ class student แล้วก็สร้างเป็นสกอร์ แล้วก็สร้าง method ย่อยอีกก็คือ get score นะครับ แล้วก็สร้าง method แล้วก็เนี่ยกำหนดค่าใน method นะครับ get score ว่า this score เท่ากับ score นะครับ แล้วก็ให้ print score มา แล้วก็ print this score มาว่าคือค่าเท่าไหร่นะครับ ใน main นะครับ ที่แรกก็สร้าง human sunny มานะครับ จากนั้นก็สร้าง student pointer yuri มาเท่ากับ new student นะครับ ต่อไปให้ sunny walk นะครับ ก็จะเป็น human walk ครับ ต่อไปให้ yuri walk ก็ยังเป็น yuri walk นะครับ อ่า เพราะว่า Sunny เนี่ยเป็น เป็นลูกนะครับ เป็นคลาสลูกของ human นะครับ ไอ้ student ครับ student เป็นคลาสลูก student เป็นคลาสลูกของ human อีกทีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นยูริประกาศเป็น student ใช่ไหมครับ ให้ Yuri walk ก็คือเป็น human เหมือนกันนะครับ ต่อไปมาดูเรื่อง overriding method นะครับ ก็คือ method ที่มีชื่อเหมือนกับคลาสแม่อีกแล้วแต่อาจจะมีลักษณะการทำงานที่ต่างกันออกไปนะครับ หรือเรียกหรือการนำ method ของคลาสแม่เนี่ย มา implement ใหม่นั่นเองนะครับ เช่นนะครับ ในคลาส human นะครับกำหนด public ชื่อ I นะครับ ประกาศตัวแปรมันเป็น I แล้วก็ให้ method เนี่ยชื่อ walk แล้วก็แล้วก็ให้ ให้ method ชื่อว่า human นะครับ แล้ว walk นะครับ print human walk มา human เนี่ยคือคลาสแม่มี method ชื่อว่า walk นะครับ เนี่ยครับ human คลาสแม่เนี่ยคือ human แล้วก็มี method ชื่อว่า walk นะครับ ต่อไปก็นะครับ inherit มาจากคลาสแม่ก็คือเราจะใช้คลาสแม่นะครับ หมายเหตุก็คือ student คือคลาสลูก คลาส student ก็คือคลาสลูก โดย inherit มาจากคลาสแม่และทำงาน overriding นะครับ method เลยชื่อว่า walk ของคลาสแม่ อันนี้ครับทีแรกประกาศคลาส student นี่ใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาจากคลาสแม่ครับ เวลาใช้งานก็เนี่ยครับ ชื่อ walk แล้วก็ print student walk นั่นเองครับ อ่ามาดูในฟังก์ชัน main ครับ ที่แรกก็ให้ Sunny เนี่ยเป็น human ก็ print Sunny มาดูก็เป็น human walk ต่อไปให้ student Yuri นะครับ walk มั่งก็เป็น student student walk นะครับ เพราะว่า Yuri เนี่ยเป็นประกาศเป็น student นะครับ โอเคนะครับ นี่เราจะได้เห็นว่าคลาสแม่และคลาสลูกได้ใช้ method ชื่อเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นต่างกันเพราะเกิดจากการ overriding method นั่นเองนะครับ อ่าครับ ต่อไปมาดูเรื่อง virtual นะครับ ฟังก์ชันนะครับ virtual เนี่ยก็คือเอ่อแปลว่าเสมือนนะครับ ส่วน visual เนี่ยจะแปลว่าเกี่ยวกับภาพ การแสดงภาพมองเห็น มองเห็น มองได้อะไรเงี้ยครับ virtual function นะครับ ในภาษาเชิงวัตถุเนี่ยจะเรียกว่า polymorphism นะครับ morphism poly เนี่ยจะแปลว่าหลายๆ เยอะๆ morphin morphism นะครับ จะแปลว่ารูปร่างนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของ pointer เป็นหลักนะครับ อ่า เรามาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้คือ virtual ของคลาสแม่กับของคลาสลูกนะครับ เนี่ย จะประกาศเหมือนกันเลยนะครับ อ่าเรามาดูในตัวอย่างครับ นี่คือประกาศคลาสแม่เป็น pointer นะครับ ก็ให้ human Tiffany นะครับ เท่ากับ new human แล้วก็ประกาศ student yun r นะครับ เนี่ยแล้วก็ให้ Tiffany เดินนะฮะ walk ก็ให้ yun r walk นะฮะ จากนั้นก็ให้ Tiffany เท่ากับ yun r ครับ เปลี่ยนตำแหน่งชี้ครับ แล้วให้ Tiffany walk เรามาดูกันฮะ ทีแรกให้ Tiffany walk Tiffany เนี่ยเป็น human นะครับ ก็เป็น human walk ยุน R ก็เป็น student อยู่แล้วเขาประกาศ student ก็ให้ ยุน R ที่ walk แต่ทีนี้ครับ ให้ Tiffany อ่ะชี้ที่ยุน R มากครับ Tiffany ก็เลยเป็น student walk นั่นเองนะครับ การทำงานของการเปลี่ยนแปลงกายนะครับ ก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งของการชี้ของ pointer นั่นเองนะครับ pointer นะครับต้องเป็นคลาสแม่เท่านั้นนะครับ ถึงจะชี้ได้ครับ ว่าอยาก overriding method อันไหนนะครับ ชี้ได้ว่าจะเอา walk อันไหนนะครับ ต้องคลาสแม่เท่านั้นนะครับ แล้วลองเอาหลักการของ โอ โอ พี ที่เราที่เรียนมามาสร้างเป็น linked list กันดูบ้างนะครับ ก็ที่แรกก็ struct node ขึ้นมามี data มี back มี next นะครับ อ่าเรามาดู class double linked list นะครับ อ่าก็มี method ย่อยก็คือเอ่อมี insert node delete node show all show back add node นะครับ ก็ struct node start now last ต่างๆนะ อ่าแล้วมาดู argument ที่อยู่มาอยู่ใน method นะครับ ก็ให้ walk เท่ากับ this start อะไรครับ แล้วก็สร้าง walk สร้าง node walk มาก่อนนะครับ ตอน add node นะครับ ให้ walk เท่ากับ this start นะครับ แล้วก็ให้ temp เท่ากับ null แล้วก็ ให้ walk อะวิ่งจนกว่าจะว่างนะครับ แล้วก็ให้ temp เท่ากับ walk ก็ตามปกติครับ พอว่างพอเจอสุดท้ายแล้วครับ ก็ให้ walk อะ สร้าง node ใหม่ จากนั้นก็ให้ node ใหม่เนี่ยเพิ่ม data เข้าไป แล้วก็ให้ next ของ node ใหม่เนี่ย เท่ากับ null ครับ แล้วก็ให้ back back ของ node ใหม่เนี่ยเท่ากับ temp ครับ ก็คือเท่ากับตัวก่อนหน้านี้ที่ชี้ไว้ครับ ไปมาดูโชว์นะครับ ก็ที่แรกก็ กำหนด node มา walk pointer สองระดับครับ ให้ walk อะ ชี้ที่ตัวแรกก่อน จากนั้นก็ให้ปริ้นค่าครับ ตั้งแต่ตัวแรกไปเลยค่าปุ๊บ print print จนกว่าจะถึง walk ถึงเจอถึงตัวสุดท้ายนะครับ อ่าครับ ก็มาดูผลลัพธ์นะครับ นี่ใน main นะครับ ก็กำหนดมา double linked list A นะครับ แล้วก็ให้ A เนี่ยใช้ method ที่ชื่อว่า add node เพิ่ม สิบ เข้าไป เพิ่ม ยี่สิบ เพิ่ม สามสิบ เพิ่ม สี่สิบ จากนั้นก็โชว์ครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ การทำงานต่างๆ ก็จะสั้นมากครับ แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อดีของ การเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนั่นเองนะครับ ครับผมก็ขอจบการอธิบายเรื่อง ObjectLinkedList เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ